สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลเจียงไฮ้นะครับ ผมอยู่ที่ สีสันกาสะลองนะครับ ในปีนี้นะฮะ ตอนนี้บริการห้าโมงป่ายนะครับบรรยากาศหลายๆคนก็จะมาแอ่ว อ่ามาแอ่วเซ็นทรัลแล้วก็แวะมากินข้าวหน้าเซ็นทรัลเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศ นะครับ ข้างหน้าก็จะมีกับข้าวขายตรงนี้เลย เขาก็จะมาซื้อตรงนี้นะครับ แล้วก็ เอามาวางโต๊ะนี่นะครับ นี่แค่ห้าโมงป่ายนะ คนก็ คนก็เยอะละนะครับ เต็มโต๊ะเลยนะครับ จริงๆเมื่อคืนนี้คนน่าจะ น่าจะเต็มละนะฮะ ผมเดินพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะกับข้าวเป็นขายอย่างห้องนะฮะ อืม เนี่ยขายเยอะเนี่ยทุกคน มีหลายๆร้านค้านะครับ นี่ เห็นไหมฮะ ของกินนักนะนี่ เนี่ยทุกคนครับ ไม่แค่บรรยากาศห้าโมงป่ายนี่คนยังนักเลยนะฮะ กลางคืนยิ่งเยอะกว่าครับ นี่คือบรรยากาศ ตรงนี้ นี่กับข้าวเหรอนี่นะ อืม อะไรคนก็ซื้อข้าวซอยไก่ก็มีน้ำเงี้ยวก็มีนะเนี่ย นี่ นี่ครับทุกคน ซื้อแล้วมากินหน้าเส้นทางนี้เลยนะฮะ ตามดูโซนนี้พองนะฮะทุกคน อืม โอ้เนี่ยโอ้โหมันมีเพลงมีฟังตัวไหนเนี่ย มาดูกับข้าวครับเอานี่อย่างนี้ จีนอ๋อ เนี่ย บาร์บีคิวก็มีนะเนี่ย โอ้โห เนี่ยโอ้บรรยากาศดีมากแล้วมีร้านเบียร์ด้วยนะครับ ร้านเบียร์ตัว อันนี้อย่าง น้ำยาปู นี่ร้านเบียร์ก็มีนะครับ เอาไปน้อง อะไรผมก็ถ่ายประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อชวนพ่อแม่พี่น้องมาแอ่วกันนะครับ ที่สีสันกระลองหน้า เส้นทางเจียงไฮ้ตรงนี้นะครับ มีกับข้าวกับป่าเยอะครับ เนาะ แล้วก็มีดนตรีมีการแสดงให้เราได้ฟังด้วยนะครับ แม่มาเลยเป็นห้องฟังให้นะ โอเคมาแอ่วกันเนอร์นะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่มานั่งร้านเบียร์มากินข้าวกัน นะครับมาคืนนะครับ นะฮะเมื่อไปไหนมาแอ่วเส้นทางกัน ไปกินข้าวบรรยากาศดีตัวนะครับกลางคืนยิ่งบรรยากาศดีครับหนาวด้วยฮะ อย่าลืมมาแล้วอย่าลืมเสื้อกันหนาวด้วยเนอะนะครับใครมาขับมาคืนนะ โอเคมาแอ่วกันนะครับที่เซ็นทรัลเจียงไฮ้ครับ